สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นแวนสกาย36นะครับ หรือว่าเรียกว่าพรีเมียมนะครับ ก็พรีเมียมจะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะมาใหม่ล่าสุดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น VR3 นะ VR3 กล่องสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับตอนไม่มีแล้ว ตัวนี้ขอบผ้าพื้นเคลือบเงานะครับ เหมือน 70 เลยนะครับ ตัวนี้ย้อนยุคเลยนะครับ งานดีมากนะครับ พื้นจะหนากว่าปกติ soft ถอดได้นะครับ ป้ายตัวนี้เลยนะครับ ก็ในไทยตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้วนะครับ แต่ญี่ปุ่นยังพอมีนะ เนี่ยพื้นจะหนานิดนึงนะครับ ตัวนี้ soft ถอดได้ soft นิ่มมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ในไทยเหลือไม่เยอะนะครับ ญี่ปุ่นมีทุกเบอร์เลยทุกรุ่นนะครับ Authentic Slip On มีทุกรุ่นเลยนะครับ สั่งได้ 30 วันนะครับ ขึ้นเรือ 15 วันนะครับสนใจยังไงทักมาได้เลยนะครับ ในไทยก็ยังพอมีนะครับ แต่มีแต่เบอร์เล็กนะ ตัวนี้สีนี้ยังพอมีของนะครับยังไงผมฝากด้วยนะครับ ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ